สำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่นสไตล์ Big Boss What the Fuck นะครับ ฝากความสนุกอีกหนึ่งช่องทางกับ Channel John Boss กับความสนุกที่หลากหลายมากกว่าเรื่องฟุตบอล และเจอกันได้ครับ คลิปใหม่จะอัปเดตทุกๆวันนะครับผมแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยครับแมนยูไนเต็ดก็สามารถที่จะผ่านเข้ารอบโดยการเปิดบ้านถล่มเรดบูลซาบวกไป 6-1 ครับแน่นอนว่าแมนยูครับในฐานะแชมป์เก่านะครับบอกเลยว่าฟอร์มสุดยอดนะครับผมแล้วก็ผ่านเข้าไปได้แบบไม่ยากเย็นครับ ประจวบกับทางด้านของวาลสโก้นี่ก็เปลี่ยนแผนมาเป็นระบบ 4-3-3 ด้วยครับตอนนี้ความเสถียรกลับมาสู่ทีมอีกหนึ่งครั้งครับผมซึ่งแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมครับเราก็มีคิวเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมก็ถือว่าเป็นงานที่หนักใช้ได้เหมือนกันนะครับผมในส่วนของรอบ 8 ทีมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโรม่าจะเจอกับชัคตาโดเนตครับอินเตอร์มิลานเจอกับนาโปลีจูเวนตุสเจอกับแมนซิตี้แล้วก็เลเวอร์คูเซ่นเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5% ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก 10%แถมได้แต้มแบบคูณ 2นำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยก็เริ่มมีปัญหาการพูดคุยเกี่ยวกับนักเตะนะครับ นักเตะหลายๆคนเนี่ย ก็เริ่มที่จะ อยากลงเล่นมากขึ้นนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะ ซึ่ง 2 คนนี้เนี่ยก็เป็นตำแหน่งปีกทั้งคู่ครับ ประเด็นที่เขาไม่ค่อยได้ลงเล่นมากเท่าที่ควรนะครับ ก็เป็นเพราะว่ากาไดโชอยู่ฝั่งเดียวกับเดลาเวกาโอลิเซ่เนี่ยอยู่ฝั่งเดียวของบิลลี่เวสตันคือตัวจริงของเราเนี่ย ก็ค่อนข้างเบียดได้ยากมากๆนะเลเวอร์คูเซ่นนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับบาเยิร์นมิวนิกครับตอนนี้ยังเป็นอันดับที่ 1 ของตารางครับนำห่างอันดับที่ 2 อยู่ 10 แต้มโอ้โหสถานการณ์คล้ายๆกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแต่ว่าบาเยิร์นมิวนิกปีนี้เนี่ยไม่ได้ผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกมาเล่นถึงรอบ 8 นะฮะเป็นเลเวอร์คูเซ่นอันดับที่ 3 ครับที่เราโคจรไปเจอกับเขานั่นเองครับและไปเยือนก่อนในเกมแรกก็ถือว่าเป็นงานที่หนักแต่เราก็น่าจะมีศักยภาพพอที่ผ่านไปได้นะแน่นอนครับทุกคนในฤดูกาลนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าอดัมโฮเชกนะ มีค่า ratio นะครับผมสัดส่วนในการยิงประตูลดลงเยอะมากครับในปีก่อนๆหน้านี้นะครับถ้าทุกคนจำได้เนี่ยจะเฉลี่ยแล้วเนี่ยประตูละนัดเลยนะ แสดงว่า มันทำให้เห็นแล้วล่ะว่าตอนนี้เนี่ยโฮเชกอาจจะผ่านจุด peak ไปแล้วแต่ว่านักเตะยังเก่งนะอาจจะผ่านจุด peak ไปแล้วทุกคนและกำลังเข้าสู่ช่วงกราฟขาลงในช่วงท้ายการค้าแข้งนะเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ช่วง 30 เลยครับเอาละครับผมเกมกับเรเวอร์คูเซ่นครับเดี๋ยวเราไปสืบเสาะกันก่อนว่าเขามาในแผนอะไรเล่นแบบไหนและเราต้องระวังอย่างไรบ้างเลเวอร์คูเซ่นครับในฤดูกาลนี้นะครับผมมาระบบหลัง 3 เช่นเดิมครับอุ้ยเรียกว่า3เซนเตอร์ของเขาไม่ธรรมดานะทุกคนเปาตอเรสคิมมินแจและก็บาสโตนี่เป็น3กองหลังที่ค่อนข้างใหญ่ครับทุกคนมีความเร็วไหมผมว่าณตอนนี้ด้วยอายุนามเฉลี่ยทุกคนเนี่ยน่าจะ30กว่าแล้วความเร็วอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากแต่ถ้าเกิดไปดวลลูกกลางอากาศด้วยผมว่าเหนื่อยเลยครับผมเหนื่อยมากๆแน่นอนครับเราจะเจอนักเตะเก่าอย่างบูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นกัปตันทีมของเลเวอร์คูเซ่นด้วยนะครับประเด็นคือเลเวอร์คูเซ่น5เกมที่ผ่านมาเสมอเพียงนัดเดียวที่เหลือชนะรวดผมว่าไม่ใช่งานง่ายๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วล่ะครับ เอาละครับ11ตัวจริงวันนี้แมนยูก็จัดทัพตามนี้เลยนะครับผมเรียกว่าเป็นชุดเดียวชุดเก่งของแมนยูและตอนนี้เนี่ยทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่า CM คู่ของเราเนี่ย จะใช้เป็นไมนูคู่กับกาบี้แบบค่อนข้างถาวรเลยนะใช้มาหลายเกมเลยครับคู่นี้ค่อนข้างสมดุลมากๆครับทุกคนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมครับเราบุกมาที่เบอารีนาครับกับการเจอกับเลเวอร์คูเซ่นครับแมนยูเต็ดในฐานะแชมป์เก่าก็ถือว่า ต้องพยายามฝ่าฟันไปให้ได้ครับแต่ว่านัดก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหฟอร์มดุดันมากครับถล่ม ในด้านของ เรดบูลซาบวกมา6-1ครับแต่ว่าผมว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่สูสีนะเลเวอร์คูเซ่นก็มีนักเตะที่ดีๆนะครับคับคลั่งอยู่ในทีมเอาละครับเกมจะเริ่มก่อนจากฟากฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นครับโลเปสครับขึ้นมาฟิมปงกระชากขึ้นมาตอกส้นเข้ามาที่โลเปสจังหวะนี้โลเปสฝากเข้าด้านในแล้วปั่นโอ้โหแมนยู รวมจัดลูกนี้แต่ว่าโชคดีที่เขายังยิงไม่ดีเท่าไหร่ ฟิมปงหักคอเข้ามาจังหวะนี้แล้วหลุดเข้ามาด้านในแล้วดูครับปูเข้าโอ้โหแบรดเวด โอ้โหจังหวะนี้ พลาดไปเองหรือเปล่าครับเข้าไม่เจอบอลแล้วเสียเหลี่ยมเลยครับ โอ้โหและจุดโทษเลยครับบูโน่ ฟาร์นันเดสเจอกับดาเมียนโทมัสแล้วโทมัสเจอกับบูโน่ ฟาร์นันเดสโอ้โห แม่ เรียบร้อยครับ 1-0 ครับท่ายิง signature ครับ แม่ขึ้นนำก่อนซะแล้วจะได้ก่อนเลเวอร์คูเซ่นก็ถือว่าเขาเริ่มต้นได้ดีแมนยูพลาดด้วยครับ ต้องเร่งแก้แล้วแมนยู เอาละครับแมนยูก็ถือว่าโดนก่อนเลยครับ แหมวันนี้ดูเกมจะไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่ก็ต้องชมเลเวอร์คูเซ่นครับแผนถือว่า อูกาเต้หยอดข้ามไปต้องเร่ง speed เกมให้เร็วขึ้นครับแมนยูเชลเลอร์ฝากขวาไปที่บิลลี่เวสตันจีเข้าซ้ายฝากต่อมาช่องนี้หลุดมาสวยไมนูย้อนกลับมาแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โหแมนยูถือว่าสวยงามจัดเอาคืนได้ทันควันเลยครับ โอ้โหต้องชมการทะลุทะลวงเข้ามาของคอบบี้ไมนูและเลือกจ่ายฉลาดด้วยเพราะว่า ถ้ามองจากมุมบนเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหถือว่าโดนประกบกันหลายตัวมากครับ แม่เห็นกาบี้เติมเข้ามาช่องนี้พอดี ถือว่านัดกันมาแล้วครับคู่นี้แล้วก็แมนยูได้เร็วครับเป็นจังหวะที่เลเวอร์คูเซ่นเขาก็พลาดเหมือนกัน เอาละครับถือว่าแมนยูแม่เพียงพัมได้ไม่กี่นาทีครับแมนยูคืนมาแล้วครับ แมนยูเก็บได้ที่เรเบก้าฝากเข้าด้านในมาครับกาบี้ดึงกลับไป ฝากมาที่โอกาเต้แล้วปาดจังหวะเดียวมาสวยครับกาบี้เห็นช่องนี้ของโฮเชกแล้วโอ้โหหลุดมาแล้วโฮเชกความเร็วใช้ได้โฮเชกยิงแล้วโอ้โหเลือก ยิงด้วยซ้ายโฮเชก เปิดครอสเข้าไปเสาแรกเช็ดแล้วจังหวะนี้ไม่มีคนซ้ำโอ้โหเกือบจะไม่ถึงครับแต่ว่ายังซ้ำได้ เป็นเกมที่สูสีนะครับ มีทั้งฝั่งที่ได้บุก สลับกันไปสลับกันมาครับแต่ว่าค่อนข้างสูสีครับเกมแดนกลางแข็งทั้งคู่ อีก 45 นาทีครับที่บ้านของเลเวอร์คูเซ่นครับแมนยูเต็ดก็ ยังเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นอยู่ในครึ่งแรกครับ เชลเลอร์ และโดนเสียบโอ้โหเข้าหนักมาก โอ้โห ใบอะไรครับอย่างนี้เข้าหนักเหลือเกินคิมมินแจครับ ใบเหลืองเท่านั้นโอ้โหแต่ว่าเหลืองแก่ๆแน่ๆครับเข้าแบบนี้ ไม่มีความจำเป็นแล้วคิมมินแจต้องไปสไลด์เวสตันตรงกลางสนาม เอาแล้วหลุดเข้ามาตรงกลางไม่ดีเท่าไหร่โอ้โหยิงติดแบรดเวดนี่คือช่วยชีวิตเลยโอ้โห โอ้โหเขายิงไม่ดีครับเขาเลือกเสาแรกซึ่งแบรนด์เวดยืนบังอยู่ถ้าเกิดมาเสาสองโอ้เรียบร้อยแน่ๆ โอ้มันช่วงชิงความผิดพลาดกันเล็กๆน้อยๆครับเปิดครอสเข้าไปเสาแรกมงฉลับแล้วไมนูเคลียร์ มาถึงเวสตันถูกคนแล้วเวสตันอยู่ในวงล้อมเวสตันดึงจังหวะก่อนฝากขึ้นไป ออกขวาไปครับ เชลเลอร์ ยังเจาะไม่ง่ายแล้ววันนี้ฝากเข้าไป อุกาเต้ม้วนมาได้อุกาเต้กดซ้ายจังหวะนี้โอ้โห ผ่านหน้าประตู โอ้โหต้องใช้โอกาสยิงไกลมันจ่อไม่เข้าจริงๆอะ เปเรสเนี่ยครับทดเวลา3นาทีครับแหม่ยังเสมอกัน 1-1 แต่ว่าโอกาสบุกสุดท้ายเป็นของเลเวอร์คูเซ่นครับ ฝากช่องนี้มาสวยๆแล้วเจซุส ตอกส้นขึ้นมาฟิมปง ยังยิงไม่ได้แมนยูก็ยังเหนียวอยู่ครับฟอเรนเวสฝากเข้ามาจังหวะนี้ไม่ได้ยิงแล้วสุดท้ายโอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะ โอ้แมนยูเกือบโดนหมัดน็อกเลยครับจบไปที่ 1-1 ครับโอ้โหถือว่าเป็นเกมที่ น่าจะหนักที่สุดตั้งแต่ซีซั่นนี้เริ่มต้นมาของแมนยูครับถือว่าบอลมันทันกันมากนะคู่นี้สมเป็นคู่ชิงนะจริงๆอ่ะ <laughs> โอ้โห แต่เลเวอร์คูเซ่นนี่ก็แต่ต้องมาดูเลขที่2ครับว่าจะจบอย่างไรครับ เพราะว่าเลกแรกก็เดือดแล้ว ซึ่งแน่นอนครับวลาสโกก็ให้สัมภาษณ์นะก็ถือว่าต้องปรบมือให้เลเวอร์คูเซ่นนะเขาเล่นได้แข็งแกร่งมากครับในบ้านแต่ก็เช่นเดียวกันครับเราก็แข็งแกร่งในบ้านเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเลกที่2ครับเราก็มั่นใจว่าเราจะเล่นได้ตามเกมของเราครับในบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เราได้ออกมาผลเสมอก็ถือว่าไม่แย่ครับ เอาละครับผมในเกมที่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าในระบบ 4-3-3 เนี่ยเราเหนื่อยนะครับกับการเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะเดี๋ยวเกมที่2อาจจะมีปรับเปลี่ยนแผนเล็กน้อย ให้มันเข้ากับเกมเลเวอร์คูเซ่นครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าในเกมแรกเนี่ย เราปล่อยให้โฮเชกโดดเดี่ยวไปหน่อยนะครับกับกองหลัง3คนนะครับเขาเหนื่อยมากๆในเกมที่2ครับเดี๋ยวมาว่ากันเราจะจัดแผนอย่างไรเพื่อที่จะเผด็จศึกเลเวอร์คูเซ่นให้ได้ซึ่งในเกมถัดมานะครับเราก็สามารถที่จะบุกไปถล่มบอร์นมัธได้ 3-0 นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เราได้ rotation ครับพักตัวจริงและเกมถัดไปกับการเจอเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็จะได้ลงแบบจัดเต็มเหมือนเดิมนะเอาละครับผมเลกที่2กับเลเวอร์คูเซ่นครับไปว่ากันต่อครับกับอีกหนึ่งนัดที่เจอกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับว่าเราจะสามารถเผด็จศึกเลเวอร์คูเซ่นได้หรือเปล่าครับวันนี้เนี่ยรัสโกก็ถือว่าแต่งตัวหล่อมาเลยครับตอนรับเลเวอร์คูเซ่นที่บ้านของเรานะก็ถือว่าการเจอเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเป็นเกมที่หนักนะครับผมไม่ว่าจะทั้งเหย้าแล้วก็เยือนนะแต่ว่า ทั้ง2ทีมครับมีจุดแข็งเหมือนกันคือเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเขาเล่นได้ดีที่บ้านของเขาครับส่วนเราก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีที่บ้านของเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาวัดกันเลยครับว่าใครจะดีกว่ากันครับเราจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไป วันนี้ครับแมนยูเต็ดก็มาระบบคล้ายๆเดิมครับแต่ว่าจะมีแอนเดอร์สันครับมาเล่นเป็นกลางรุกเยื้องซ้ายครับเพื่อจะคอยเติมแล้วก็สอดไปช่วยโฮเชกนะครับโดยวันนี้เนี่ยแมนยูเสี่ยงนะครับใช้คอปปี้เมนูเป็นกลางรับคนเดียวคอยประสานประสานระหว่างเกมรุกแล้วก็เกมรับนะซึ่งถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงมากๆครับกับการเจอเลเวอร์คูเซ่นแต่เราต้องแลกครับเพราะว่าเกมนี้เราต้องชนะให้ได้ครับและการ์นาโชมีโอกาสได้ลงในตำแหน่งปีกขวาแทนบิลลี่เวสตันนั่นเองเอาละครับผมเกมที่2ครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับเกมแรกพิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่าเลเวอร์คูเซ่นไม่หมูครับทุกคนแข็งโป๊กครับถือว่าเจาะยากแล้วก็เล่นด้วยยากครับส่วนแมนยูวันนี้เนี่ยก็เปลี่ยนแผนครับเมื่อต้อนรับ เลเวอร์คูเซ่นโดยเฉพาะครับ การใช้กองกลางอย่างไมนู กาบี้แล้วก็แอนเดอร์สันครับซึ่งเป็นตัว พลังสูงทุกคนครับจะออกมาเป็นอย่างไรต้องมาดูครับเอาละครับผมเกมจะเริ่ม จากฟากฝั่งผู้มาเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับ วันนี้ก็ส่งแอนเดอร์สันลงมาช่วยแดนกลางแล้วจังหวะนี้ครับมาถึงก็แมนยูน่าจะบีบก่อนครับ โลเปสครับฝากมาตรงกลางแล้วจังหวะนี้ speed ขึ้นมาเดลิสกวาดเอาอยู่แล้วโอ้โหวันนี้มาลูกหนักเลยแมนยู ออกขวาไปครับป่าจังหวะเดียวมาแล้วการาโชหมุนหนีฝากต่ออ้อมมาแล้วจังหวะนี้กาบี้ขึ้นมาเติมกาบี้ฝากต่อด้านหน้าจังหวะนี้ไม่น่าจะล้ำหักย้อนกลับมาแล้วโฮเชกจับยิงแล้วบอลโอ้โหผ่านหน้าประตูไป คือตรงนั้นมันกักกัน2คนนะทั้งโฮเชกแล้วก็ใครคนที่เติมขึ้นมาเนี่ยแอนเดอร์สันเงี้ย คือจริงแอนเดอร์สันเนี่ยอยู่ในจุดที่ดีกว่าแต่บอลมันไปตกที่โฮเชกแล้วอู้เสียดายเลย แล้วโฮเชกหนีมาสวยๆโฮเชกแล้วฝากเข้าด้านในแล้วแอนเดอร์สันจับแต่ออกมาแอนเดอร์สันยิงแล้วโอ้โห สองครั้งของแมนยูเกือบเป็นประตูขึ้นนำแล้วลูกนี้จับได้ดียิงได้สวยแต่บอลมันไม่ตรงกรอบนะครับโอ้โห เลเวอร์เซน จี้เข้ามาสวยๆจังหวะนี้แล้วเข้าด้านในยิงติดโอ้โหได้ผ่านเหมือนกัน แมนยูก็เกือบจะโดนเหมือนกันเลยครับแต่จังหวะนี้เนี่ยก็ถือว่า บอลมันผ่านหน้าประตูไปไม่เข้ากรอบครับ ไมโนฝากไปที่แอนเดอร์สัน แอนเดอร์สัน speed แล้วจังหวะนี้แอนเดอร์สันไปเองและช่องนี้ส่งให้โอเชกเอาหลุดเลยโอเชกหลุดขึ้นมาโอเชกจังหวะนี้ยิงซ้ายเรียบร้อยไปเลยโอ้โห นี่เลยครับโฮเชกที่เรารู้จักวันนี้กลับมาแล้วเนี่ยพอมีแอนเดอร์สันไปเป็นกลางเยื้องรุกให้เราทุกคนโอ้โหเกมของเขาเนี่ยต้องใช้เซนเตอร์ดันขึ้นมาเพื่อบีบครับพอเปิดมุมให้ โฮเชกแล้วเรียบร้อยเลย อู้แล้วยิงดีด้วยครับมายิงแสก ใต้คานไปเลยโอ้โหเดือดมาก เป็น 1-0 จากเจ้าบ้านอดัมโฮเชกครับโอ้โหเรียกว่าตีนซ้ายระเบิดมากยิงเมื่อกี้แบบสุดมากครับ แล้วแมนยูด้วยเสียงเชียร์ดังเหลือเกินครับแม่หูแทบแตกตอนนี้แล้วแอนเดอร์สันลงมาปั๊มช่วยวันนี้แอนเดอร์สันดึงจังหวะเข้ามาเดลเบก้าขอมาโฮเชกฝากต่อแอนเดอร์สันหลุดขึ้นมาแอนเดอร์สันหลุดขึ้นมาอีกแล้วแล้วกดเองเลยเรียบร้อยแมนยู 2-0 แบบรวดเร็วโอ้โห key man จริงๆครับวันนี้แอนเดอร์สันคือเขาเลยฮะ โอ้แล้วดูครับเติมบุกขึ้นมาเป็น option เสริมให้กับโฮเชกเนี่ยทุกคนคือมีคนสอดขึ้นมาเล่นนะในเกมที่แล้วกับการเจอลูเซนไม่มีแบบนี้ครับพอมีแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหเกมมันดูไหลลื่นมากขึ้นแล้วถือว่าแก้เกมได้ตรงปกมากครับ จะอ้อมจังหวะนี้แต่แบรนด์เวทยังเสียบได้อยู่และคืนกลับมาที่เดลิสครับโอ้โหถือว่า speed ยังดีครับแบรนด์เวท กาเบรียลเชซุสฝากออกมาแล้ววันนี้วาอี้จะกระชากหนีแล้วเร็วกว่าเดลิสนิดนึงเดลิสมาตามได้ทันแล้วเดลิสโอ้โหสุดๆเลย แล้วหมดเวลาแล้วโอ้โหต้องชมเดลิสครับแม่กัดฟัน ตามจนได้นะ โอ้โห เพราะว่าแมนยูวันนี้เล่นได้ดีมากๆครับมีจังหวะที่พลาดโดน2ครั้งเดียวที่เหลือเนี่ยยังเนียบอยู่ครับแมนยูว่ากันต่อครับอีก45นาทีหลังครับ โอ้วันนี้การใช้เมนูเป็นตัวรับคนเดียวไม่ได้มีปัญหาสำหรับแมนยูนะเพราะว่าเลเวอร์เซนก็แทบไม่ค่อยได้บุกครับวันนี้ครองบอลเหนียวเหลือเกิน ไมนูฝากช่องนี้มาแล้วกาบี้ดึงจังหวะโอ้โหเดือดมากกาบี้ไปเองแล้วหักเข้ามาที่แอนเดอร์สันแล้วแอนเดอร์สันกดซ้ายพุ่งๆโอ้โหชนเสาเป็นเสาหลังนะทุกคน โอ้ตั้งรับได้แล้วจังหวะนี้เอามาชินี่พลาดเองหลุดมาที่อดัมโฮเชกแล้วโฮ เชกไม่เหลือเลยโอ้พลาดเองครับแมนยูบีบ ตรึงพื้นที่จนเลเวอร์คูเซ่นพลาดกันเองครับ โอ้โหเลเวอร์คูเซ่นฟอร์มเกมที่แล้วไม่เหลือแล้วมาเจอแมนยูที่บ้านเล่นแบบดูเดือดอย่างนี้ พลาดเองครับพอพลาดครับแล้วก็เรียบร้อยคือมันชินี่เนี่ยในเกมที่แล้วไม่ได้ลงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเปาตอเรสที่ไม่ได้ลงเกมนี้อาจจะติดโทษใบเหลืองครบอะนะ แล้วมันชินี่ลงมาเนี่ยพลาดเลย และเปลี่ยนกาบี้ครับวันนี้ดูแรงใช้เยอะมากๆครับก็ต้องเปลี่ยนพักกันหน่อยครับส่วนกานาโชวันนี้เล่นทางขวาก็ เชเลอร์ไปแล้วจังหวะนี้เห็นวอร์มิเรนเติมเข้าวงในมาแล้ววอร์มิเรนชี้ขอแต่ว่ามันเป็น <laughs> วิ่งไปติดยักษ์อย่างมันชินี่นะและทดเวลา2 นาทีครบแล้วครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ยังคงเสพการเล่นที่บ้านได้ยังดูเดือดครับทุกคนเปิดบ้านถล่มเลเวอร์คูเซ่น 3-0 ครับผ่านเข้ารอบสู่รอบรองชนะเลิศจนได้ครับแมนยูในปีนี้ เนี่ยทุกคนวันนี้ก็โอกาสยิงของเลเวอร์คูเซ่นเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นส่วนเรา6ครั้งครับก็บอกได้เลยว่าเราบุกทั้งเกมจริงๆซึ่งทีมที่ผ่านเข้ารอบรองมาที่เรียบร้อยครับก็จะเป็นแมนซิกับแมนยูไนเต็ดนะครับส่วนอีก2คู่เนี่ยโรม่าโอกาสสูงมากๆครับและก็อีก1คู่เนี่ยเป็นดินแดนมักกะโรนีทั้งคู่นะนาโปลีก็อินเตอร์ครับไปฟาดฟันกันเองซึ่งก็ต้องมารอรุ้นครับว่าแมนยูจะเจอกับใครในรอบ semi-final นะครับ และเจอกับแมนซีนี่หวานหมูเลยนะเพราะว่าในลีกปีนี้แมนซีแพ้ทางเราอย่างมากครับซึ่งในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโอกาสที่แมนยูจะเสียแชมป์เนี่ยผมว่าแทบผมให้ 1% นะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหลือการแข่งขันอีก6เกมทุกคน6เกมกับการที่แมนยูไนเต็ดนะครับผมก็นำห่าง12แต้มครับซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดนิวคาสเซิลเขาไม่สะดุดเลยนะเขาชนะรวดที่เหลือครับและแมนยูเนี่ยแข่งอีก2เกมชนะให้ได้เนี่ยเราก็จะแชมป์ทันทีแบบการันตีอัตโนมัติและก็รับแชมป์ก่อนที่จะปิดฤดูกาลด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในรายของพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมมองว่าไม่น่าพลาดแล้วล่ะเอาละครับผมก็เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ต่อไปแล้วกันสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของลูก้าวาลาสโกครับในปีนี้ก็ได้ลุ้นนะครับหลายรายการมากๆครับเริ่มต้นจากคอมมูนิตี้ชิลด์ครับซูเปอร์คัพคาราบาวคัพ FA คัพพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเชี่ย พูดภาษาหยาบๆนี่คือมึงเก็บ6แชมป์เลยนะเพื่อน <laughs> โอ้โหไร้เทียมทานจัดแต่จะเป็นไปได้หรือเปล่าต้องมาว่ากันต่อไปใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้วาลาสโก้ด้วยครับใกล้จะจบแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อใน part ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันผมสวัสดีบ๊ายบายจ้า